อิอิพะพะมะเอ่อสะสะอิอิพะพะมะก็คือสะตัวแรกคือสติปัฏฐานสี่ สะตัวสองคือสัมมัปปธานสี่ อิตัวแรกคืออิทธิบาท สี่อิตัวที่สองคืออินทรีย์ห้า พระตัวแรกคือพละห้า พระตัวที่สองคือโพชฌงค์เจ็ด มรรคก็คือมรรคองค์แปดนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ปฏิบัติธรรมลดกิเลสตั้งศีลขึ้นมาก็ ศีลแต่ละข้อที่เราปฏิบัติก็เดินอยู่บนเส้นทางมรรคองค์แปดนี่แหละนะที่เราจะต้องมีการสำรวมระมัดระวังนะอ่านจิตอ่านใจตัวเองเสมอเมื่อเจอผัสสะใช่ไหม สติก็จะทำหน้าที่กำหนดรู้ รู้สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาเรามีผัสสะ นะ แต่ละเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นเราก็จะอ่านรู้จิตของเรา แล้วเราก็จะมีการสำรวมสังวร ระมัดระวัง แล้วก็มีธรรมวิจัยมีสติถึงขั้นสัมโพชฌงค์ใช่ไหมสติที่มีธรรมวิจัยแยกแยะออกว่าสิ่งที่เราสัมผัสเกี่ยวข้องนั้น เราเห็นสักกายะหรือกิเลสอะไรของเราเกิดขึ้นก็วิจัยออกวิจัยออกถึงกระทั่งเวทนาแท้คืออะไร เช่นเราสัมผัสกับดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแดง นะอันนี้คือ สติปัฏฐานที่ทำงานก็จะกำหนดรู้นะเวทนาใช่ไหมกายเวทนากายคือองค์ประกอบอ๋อสวนกุหลาบดอกกุหลาบสีแดง เวทนาแรกเวทนาแท้ก็คือดอกกุหลาบสีแดง หลังจากนั้นจิตสัญญาก็จะปรุงแต่งสังขารเป็นสวยหรือไม่สวย นะ ถ้าบอกว่าดอกกุหลาบสีแดงสวย ดอกกุหลาบสีแดงคือเวทนาแท้สวยคือเวทนาเทียม แล้วก็จะมีชอบไม่ชอบ ตามมาอีกนะเออเป็นโลภะ หรือไม่ชอบก็เป็นโทสะ นี่เป็นจิตในจิตแล้วเนาะเออ มันก็จะทำหน้าที่ของมันในการสังเคราะห์วิเคราะห์ออกมานั่นคือธรรมวิจัยสมโพชฌงค์วิจัยแยกแยะออกถึงอาการอารมณ์ในจิต รู้รูปรู้นามในจิตนะเออ เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการนี่เรียกว่านามห้าใช่ไหม ที่จะมาเกี่ยวข้องทำงานในกระบวนการปฏิบัติเนี่ย ว่าในโพธิปักขิยธรรมสาม